สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมีชุดใหม่ค่ะ มีทั้งชุดเซ็กซี่ชุดนอนแบบใส่สบายๆมาให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดแรกนะคะจะเป็นชุดนี้เลย ชุดนี้จะเป็นชุดคอสเพลย์ไซส์ใหญ่นะคะ เป็นชุดพยาบาลค่ะ อันนี้จะบอกว่าไซส์ใหญ่จริง ๆนะคะ ก็คือเป็นไซส์ 4XL เลยนะ อกได้ 46-52 นิ้วเลยนะ ชุดนี้เนี่ยในเซ็ตเนี่ยเขาจะได้เป็นชุดนอน แล้วก็ได้เป็นที่คาดผมอันนี้ไปด้วยนะคะ ที่คาดผมแล้วก็มี G-string ไปให้ด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้วางตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวหมวกที่คาดผมนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว G-string ที่เป็นเซตเดียวกับตัวชุดเขาเลยนะคะ ชุดนี้จะบอกว่าแบบสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้า C2 ตรงนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดง เนื้อผ้านิ่มมากเลยนะ ทุกคนไม่คันนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่จะตัดขอบสีแดงลงมาเป็นตัว V เว้าลึกด้านหลังแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะบอกว่าชุดนี้ใหญ่จริงนะคะ ถ้าได้ไปนี่คือใส่คุ้มมากๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุด C2 กระโปรงริ้วค่ะ เป็นสีไวน์แดงนะคะ แล้วก็เป็นชุดสายเดี่ยวนะคะ ตรงอกเนี่ยเป็นลูกไม้ C2 เนื้อนิ่มนะคะ กระโปรงเป็นกระโปรงริ้วผ่ารอบตัวเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะเปิดได้สำหรับสาวๆสะโพกใหญ่เนี่ยไม่ต้องกลัวติดสะโพกเลยนะคะ ตรงนี้ใส่สบายมากๆเลย ด้านหลังนะคะเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ค่ะ สายเดี่ยวแบบนี้แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะคะ เป็นตัวเลื่อนแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ชุดนี้นะคะจะได้มาพร้อมกับตัว G-string เข้าชุดค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวชุดเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นไซส์ 4XL ค่ะ อก 46-52 นิ้วนะคะ สาวๆ ไซส์นี้นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะทุกคน ชุดนี้เป็นชุดสีแดงค่ะ แล้วก็จะเป็นชุด C2 นะคะ ตรงนี้จะแต่งเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ระบายระบายแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้มีลูกไม้ระบายลงมาด้วยเหมือนกันจะปิดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะพรางตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวชายกระโปรงค่ะ ชายกระโปรงก็จะเป็นพิ้วลงมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้จะไม่โป๊มากนะคะ แต่จะเป็น C2 แอบเซ็กซี่นิดๆนะคะ ชุดนี้จะบอกว่าขายดีมากๆเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเข้ามาแล้ว แล้วก็หมดไป อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับใครที่อยากได้เนี่ย ก็คืออย่าลืมนะ รีบจองเลยนะคะ ไม่งั้นสินค้าหมดอดอีกแน่นอนเลย ชุดนี้นะคะจะเป็นไซส์ 4XL ค่ะ อก 46-52 นะคะ ก็จะได้เป็นตัว G-string เหมือนเดิมเลยค่ะ ได้ตัว G-string เข้ากับตัวชุดไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบชุดนี้ก็อย่าช้านะคะ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แบบต้องมีติดตู้ไว้เลยนะคะ ทุกคน ชุดนี้นะคะเป็นชุดสีไวน์แดงชุด C2 ค่ะ ตรงอกเนี่ยมีซับในนะคะ ตรงอกจะไม่โป๊นะคะ จะมีซับในด้วยแต่ตรงชุดจะเป็น C2 ไปเลย แล้วก็แต่งโบที่อกนะคะ ตรงนี้เขาจะทำสวยตรงนี้ค่ะ ตรงแขนเนี่ยเขาจะมีระบายแบบนี้ด้วยนะคะ ระบายแบบนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นสายปรับระดับได้นะคะ ระบายสองข้างเลย คือชุดนี้ใส่ออกมามันดูดีสวยมากๆเลยอะค่ะ จะมี 2 ไซส์ค่ะ จะมีไซส์ 3XL อก 44-50 แล้วก็ไซส์ 4XL นะคะ อก 46-52 นะคะสำหรับใครที่ชอบชุดนี้นะคะ ก็อย่าลืม CF มาได้เลยนะ ชุดนี้เขาก็จะให้ G-string ไปด้วยนะ สีเดียวกับตัวชุดเลยค่ะ นะคะใครชอบก็อย่าช้านะคะ ชุดนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบว่า C2 ทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดผ้าซาตินนะคะ แล้วก็ตัวอกเนี่ยเป็นอกลูกไม้นะคะ ไม่ได้มีซับนะคะ ก็คือจะเป็นอกอย่างนี้ เป็นสีไวน์แดงค่ะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ จะเป็น C2 ลงมาแล้วก็มีโบตรงนี้ด้วยอะน่ารักมากๆเลยอะนะคะ ชุดนี้จะมีเป็นไซส์ 5XL นะคะ ไซส์ 5XL ชุดนี้อก 46-52 ค่ะ สะโพกเนี่ย free size เลยสะโพกได้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ชุดนี้ก็คือใส่ได้สบายๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบสั้นเนี่ยชุดนี้ก็ดีเลยนะคะ ก็คือจะยาวกว่าชุดอื่นๆนะคะ ถ้าใครชอบชุดนี้ก็ CF มาได้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดลูกไม้ดำ C2 นะคะ ก็คือชุดนี้จะเป็นทรง oversize เลยเป็นไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ไซส์กันนะคะ ก็คือเป็นไซส์ 2XL 2XL เนี่ยอกได้ถึง 72 เลยนะคะทุกคน ก็คือตรงนี้ใหญ่มากๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไซส์ 3XL อกได้ถึง 74 ค่ะ แล้วก็ 4XL อกได้ถึง 78 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงยาวนะคะ ชุดนี้ จะเหมาะสำหรับใส่เป็นชุดคลุมชุดว่ายน้ำนะคะ คือใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ใส่ตัวนี้สวมทับลงไปพอไปถึงทะเลก็ถอดแล้วก็เล่นน้ำได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะคะ หรือจะใส่ด้านในใส่เป็นพวกบิกินี่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ชุดนี้พรางไปก่อนได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดชุด ว่ายน้ำชุดแรกของเราไปโดยทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบชุดพรางๆแอบให้เห็นหุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครชอบชุดนี้เนี่ยก็ CF มาได้เลยค่ะชุดนี้จะเป็นชุดนอนนะคะ จะเป็นด้านหน้าเนี่ยเป็นผ้ายืดนะคะ แต่ว่าจะเกตตรงด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็น C2 แบบนี้หมดเลย แล้วก็สายไขว้ด้านหลังด้วยนะ ชุดนี้จะบอกว่าเป็นชุดที่แบบเข้ามาแล้ว แล้วก็หมดไปแล้ว อันนี้ก็คือเข้ามาเป็นรอบ2แล้วนะคะ คือขายดีมากๆเลยสำหรับคนที่แบบว่าด้านหน้าไม่อยากจะดูโป๊เกินไป แต่ว่าอยากจะเซ็กซี่ที่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะมี2ไซส์ค่ะ จะเป็นไซส์ 4XL นะคะ อก 42-48 นิ้วนะคะ สะโพก free size นะคะ แล้วก็ชุดยาว 37 ตัวนี้จะเป็นแบบกระโปรงชุดยาวนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ 5XL ค่ะ อก 44 ถึง 50 นะคะ สะโพก free size เหมือนกันนะคะ ชุดยาว 38 นิ้ว ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือชุดนี้จะบอกว่าแบบมันใส่สบายนะคะ แล้วก็เซ็กซี่มากๆเลย ลูกไม้เขาเนื้อนิ่มนะคะ ไม่คันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบชุดนี้ก็อย่าพลาดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเซ็ต2ชิ้นค่ะ จะเป็นชุดเซ็ตเสื้อนะคะ เสื้ออกลูกไม้แบบนี้เลยนะคะ เนื้อผ้าเป็นผ้ายืดค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นลูกไม้นะคะ แอบเซ็กซี่นิดนึง จะไม่เห็นตรงตัวนมทั้งหมด แต่ว่าจะเห็นตรงเนินอกตรงนี้นะคะ แล้วก็สายเนี่ยเป็นสายเดี่ยวนะคะไขว้มาด้านหลังแบบนี้ ปรับระดับได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวกางเกงนะคะ ตัวกางเกงเป็นผ้ายืดนะคะ แต่ว่า นี่ลูกเล่นเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างจะเป็นด้านข้างจะเป็นลูกไม้แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น C2 ไปเลยนะคะ เป็นยางยืดค่ะ ใส่สบายมากๆนะคะ ตรงนี้ไม่อึดอัดเลยนะ เนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้ายืดค่ะ ลูกค้านอนพลิกไปพลิกมาได้เลย ไม่ดึงไม่รั้งนะคะ ชุดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด2ไซส์นะคะ ไซส์แรกจะเป็นไซส์ 4XL ค่ะ อก 42-48 นิ้วนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยยาว 24 เอวเนี่ยได้ถึง 58 นิ้วเลย แล้วสะโพกเนี่ยก็ได้ถึง 58 เหมือนกันนะคะ ส่วนไซส์ 5XL เนี่ยอกจะอยู่ที่ 44 ถึง 50 นิ้วนะคะ ตัวเอว 40 ถึง 60 นิ้วเลยนะคะ ตัวสะโพกก็ได้ถึง 60 นิ้วเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะจะมีอยู่ 2 สีด้วยกันจะมีสีดำนะคะ ที่หุ่นใส่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีสีไวน์แดงค่ะ สีไวน์แดงก็สวยนะคะ ทุกคนนี่ไว้ให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกางเกงค่ะ กางเกงด้านข้างก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ นี่ก็คือสวยมากจริงๆเลยชุดนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะ มันใหญ่แล้วก็ใส่สบาย แล้วก็ยืดหยุ่นดีไม่อึดอัดเลยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดนอนผ้ายืดนะคะ ชุดนี้จะไม่โป๊นะคะ แต่ว่าแอบเซ็กซี่หน่อยๆ ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงอกที่เป็นอกลึกแบบเป็น C2 นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดยาวค่ะ ด้านหลังสายปรับระดับได้แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นผ้ายืดใส่สบายนอนพลิกตัวไปมาได้ไม่อึดอัดเลยนะคะ ชุดนี้จะมีอยู่ 2 ไซส์นะคะ เป็นไซส์ 4XL อก 44 ถึง 50 นะคะ สะโพก free size เลยนะคะ ชุดยาว 39 นิ้ว แล้วก็มีไซส์ 5XL อก 48 ถึง 54 นะคะ สะโพก free size ชุดยาว 40 ค่ะ ชุดนี้จะบอกว่าใส่ออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ใส่นอนก็สบาย หรือว่าอยู่บ้านก็ใส่ได้นะคะ ชุดนี้เป็นชุด C2 ลูกไม้นะคะ ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นลูกไม้แล้วก็เนื้อนิ่มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ แล้วตรงแขนก็จะเป็นแขนระบายนะคะ เป็นผ้า C2 ลายจุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระโปรงก็เป็นตัวผ้า C2 ลงมาแบบนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดทรงยาวนะคะ ด้านหน้าเป็นคอลึกประมาณนี้นะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นคอลึกไปถึงตรงช่วงเอวเลย ชุดนี้ก็คือสวยมากเลยนะคะ ใส่ออกมาสวยจริงๆ เพราะตรงแขนเนี่ยเขาจะเป็นแขนระบายแบบนี้ด้วยนะคะ ชุดนี้จะมี 2 ไซส์ค่ะ จะเป็นไซส์ 3XL ค่ะ อก 44-50 นิ้วนะคะ สะโพก free size ค่ะ แล้วก็ไซส์ 4XL อก 46-52 นิ้วนะคะ สะโพก free size เช่นกันค่ะ ชุดนี้นะคะได้ G-string ไปด้วยค่ะ เป็นตัว G-string ผ้า C2 แบบนี้เลยนะคะ ใครชอบชุดนี้ก็อย่าช้าเลยนะคะ นี่ให้ดูชัดๆนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดนอนผ้าซาตินนะคะ ตัวอกเนี่ยจะเป็นลูกไม้ระบายแบบนี้นะคะ ตัวชุดเนี่ยจะเป็นตัวสีน้ำเงิน มีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกันนะคะ เป็นไซส์ 2XL ค่ะ อก 42-48 นิ้ว ไซส์ 3XL อก 44-50 นิ้ว ไซส์ 4XL อก 46-52 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นผ่าแบบนี้เลยนะคะ สะโพก free size ไปเลยค่ะ ใครที่สะโพกใหญ่นะคะ ก็สามารถใส่ชุดนี้ได้เลยนะคะ ตัวสายเนี่ยสามารถปรับระดับได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ สายจะเป็นสายยืดนะคะ ไม่รั้งนะคะ ใส่ได้สบายเลย ชุดนี้จะมาพร้อม G-string ค่ะ G-string จะเป็นสีน้ำเงินเข้ากับตัวชุดเลยนะคะ ชุดนี้มี 2 สีค่ะ มีสีน้ำเงินที่หุ่นใส่นะคะ แล้วก็จะมีสีดำด้วยค่ะนะคะ มี 2 ชุดแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบสีไหนนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดนอนผ้าซาตินนะคะ ใส่แบบสบายๆเลยเป็นผ้าพลิ้วทิ้งตัวมากๆเลย ตรงอกเป็นลูกไม้ลึกลงมาแบบนี้นะคะ ตัวสายเป็นสายเดี่ยวค่ะ สามารถปรับระดับได้อย่างนี้เลย ผ้าพลิ้วมากๆเลยนะคะ อย่างนี้เลยแล้วก็สะโพกใหญ่ค่ะ นะคะ รอบวงแขนก็ใหญ่ใส่สบายมากๆเลยนะคะ ชุดนี้มี 3 ไซส์ค่ะ 3XL นะคะ อก 42-48 สะโพก free size นะคะ 4XL อก 44-50 สะโพก free size ค่ะ 5XL อก 46-52 นะคะ สะโพก free size ค่ะ ใครที่ชอบชุดนี้นะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ รีบสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดนอนผ้าซาตินนะคะ ก็คือเป็นแบบคลาสสิกมากๆเลย แบบนี้นะคะ ขายดีมากเลยนะคะ เป็นเนื้อผ้านิ่มเย็นทิ้งตัวนะคะ ผ้าซาตินนะคะ ด้านหลังเป็นสายไขว้แบบนี้ค่ะ สายปรับระดับได้นะคะ สายไขว้แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้า อยากให้แบบว่า สายหลวมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับได้ก็คือสายจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ค่ะนี่ใส่ออกมาสวยมากๆเลยนะ เนื้อผ้าเขาดีเงามันนะคะ ทิ้งตัวนิ่มใส่สบายนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำค่ะนะคะ อันนี้ด้านหลังนี้ด้านหน้าค่ะ แล้วก็สีไวน์แดงค่ะ มีทั้งหมด 3 ไซส์ค่ะ เป็นไซส์ 3XL นะคะ อก 40-46 ค่ะ แล้วก็ 4XL นะคะ อก 44-50 5XL อก 46-52 นะคะ ตัวสะโพกเนี่ย free size นะคะ ได้ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบชุดแบบนี้นะคะ ก็สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดนอนผ้ายืดนะคะ อกเป็นลูกไม้ค่ะ อกเป็นลูกไม้ตัวชุดเป็นชุดผ้ายืดนะคะ ยืดได้อย่างนี้เลยนะคะ ใส่สบายมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสายเดี่ยวค่ะ สายเดี่ยวปรับระดับได้สองข้างอย่างนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเก๋มากๆเลย เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ก็จะมีเป็นC2 แบบนี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ เซ็กซี่มากๆเลยนะชุดนี้ นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ไซส์ด้วยกันค่ะ 4XL อก 40-46 นะคะ แล้วก็ 5XL ค่ะ อก 44-50 นิ้วนะคะ ใครชอบสไตล์นี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะนี้นะคะจะเป็นชุดคอสเพย์ค่ะ จะเป็นสไตล์นักเรียนญี่ปุ่นนะคะ กระโปรงจะเป็นกระโปรงลายสกอตค่ะ ตัวเสื้อเป็นตัวหนังนะคะ มีเชือกผูกตรงนี้ด้วย ลูกค้าสามารถที่จะขยายให้ใหญ่หรือว่าเล็กตามรอบอกของเราได้เลยนะ ตัวเชือกเนี่ยเราสามารถขยับได้นะคะ แล้วก็ได้เนคไทไปด้วยนะ เนคไทตรงนี้เก๋มากๆเลยอ่ะนะคะ ก็คือเป็นเนคไทลายสกอตแล้วก็เป็นหนังแบบนี้นะคะ สายก็สามารถปรับระดับได้ค่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ลูกค้าดูนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังก็สามารถจะปรับระดับได้อย่างนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะบอกว่าสวยมากๆนะ เป็นตัวหนังเนื้อนิ่มนะคะ ใส่ออกมาเนี่ยสบายมากๆเลย ชุดนี้จะมีใส่1ไซส์ค่ะ เป็นไซส์ 4XL นะคะ อก 46 ถึง 52 นิ้วค่ะ สะโพกก็ free size ไปเลยนะคะ ตรงนี้ได้กว้างมากๆเลยนะคะ ชุดยาว 35 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเดทติดกันไปเลยนะคะ ชุดนี้ถ้าใครชอบสไตล์คอสเพย์น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย ชุดนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ